ค่ะแม่ค้าบอกว่าลูกเนี้ยแก่จัด ลูกที่ผ่าไปแล้วอ่ะ ลูกเล็ก ที่ซื้อมาสองลูกค่ะ ลูกค้าบอกลูกนี้แก่จัดจะเปรี้ยวเหมือนลูกเล็กไหมแต่รู้แล้วว่าสีเหลืองมันเปรี้ยวนะคะ สีเปลือกสีแดง แต่เนื้อสีแดงอ่ะ อร่อยสุด เนื้อสีขาวก็ก็อร่อยค่ะ แต่ว่าเนื้อสีแดงจะอร่อยสุดนะ ที่แม่บุญกินมาสามอย่างนะคะ เดี๋ยวจะมาปอกดูค่ะว่า อันนี้จะเป็นยังไง เพราะเพราะแม่ค้าบอกแก่จัด แต่มันก็มันก็เนื้อสีขาวอะค่ะ เนื้อสีแบบอมอะเนาะ อมเหลืองเรื่อยๆว่ามันจะเป็นยังไง เขาบอกลูกนี้แก่จัดเอาลูกนี้แก่จัดว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติของแก่จัดแล้วก็แม่บุญมันก็แบบลืมต้นแบบนานนะคะ ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะ เดี๋ยวดูว่าจะเปรี้ยวไหมเพราะว่าลูกเล็กลูกนั้นน่ะเปรี้ยวโอ้ยเปิดเปิดนี่ค่ะแล้วชิมดูนะคะก็ไม่อร่อยอ่ะ ไม่อร่อย จืดชืดเลย จืดชืด มันก็มันไม่ชืดมันก็มีเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวติดปลายลิ้นอ่ะถ้าทำสลัดอะไรเงี้ยอร่อย ไม่อร่อย ได้ชิมแล้วก็รู้แล้วก็ครั้งครั้งเดียว <laughs> มันแพงด้วยนะ แพงเพราะว่าสีแปลกใหม่ แต่ว่ารสชาติ รสชาติไม่ไม่ได้ค่ะรสชาติไม่ได้นะคะ ถ้าคนชอบเปรี้ยวอ่ะ ก็จะว่าอร่อยแต่ว่าสำหรับแม่บุญนะคะ สีแดงอร่อย สีแดงที่เป็นเนื้อสีขาวอ่ะอร่อยแต่ว่า สีแดงที่เป็นเนื้อสีแดงอ่ะอร่อยสุดยอดอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้มันจะออกเปรี้ยว สีเหลืองออกเปรี้ยว ที่มันแพงเพราะว่าสีมันแปลกใหม่เนาะ เมืองไทยไม่มันไม่ค่อยเยอะ มันเปรี้ยว มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวค่ะ รสชาติเปรี้ยว รสชาติเปรี้ยวหางานส่งพี่มาร์กก่อน มันเปรี้ยวนะคะ สีเหลืองเปรี้ยว อ่ะ สี สีแดงที่เนื้อสีอย่างเงี้ย จะต้องมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยว สีแดงเนื้อสีขาว เออ ก็อร่อยกว่านะ แต่ถ้าสีแดงเนื้อสีแดงก็ยิ่งอร่อย แม่บุญนะสำหรับแม่บุญนะคะ อันนี้ดูแช่น้ำแข็ง จนเป็นน้ำแข็ง นี่อร่อยหวาน แต่สีเหลืองนี่เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยว แต่ถ้าคนชอบก็ ก็จะว่าอร่อยนะ ต่างคนต่างชอบ แต่สำหรับแม่บุญ แม่บุญว่าสีแดง สีแดงสีขาวเนี่ยก็อร่อย แต่อร่อยสุดคือเนื้อสีแดงสีชมพูค่ะ อร่อยสุดยอด แม่บุญชอบสีแดง เปลือกสีแดง เนื้อสีแดงอร่อยสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมสีเหลืองเปรี้ยวนะคะ มันแพงเพราะว่ามันแปลกใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ